เร็วขึ้น iPhone รุ่นไม่มีช่องใส่ซิม อาจเปิดตัวปี 2022 รวมสุดยอดแอปสำหรับการถ่ายและตัดต่อวิดีโอบน iPhone การรีเซ็ต iPhone มีกี่แบบ แต่ละแบบต่างกันอย่างไร ควรใช้ตอนไหน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า iPhone รุ่นปี 2023 หรือ iPhone 15 Pro จะเป็นก้าวแรกของ iPhone รุ่นไร้พอร์ตที่จะไม่มีช่องใส่ซิมอีกต่อไป ล่าสุดมีรายงานออกมาว่าเราอาจจะได้เห็นเร็วขึ้นกว่านั้นครับ เว็บไซต์ MacRumors ได้เปิดเผยข้อมูลจากจอมหลุดที่ไม่ระบุตัวตนว่า Apple กำลังแนะนำผู้ให้บริการเครือข่ายของสหรัฐในการเตรียมตัวกับการใช้สมาร์ทโฟนที่รองรับ eSIM อย่างเดียวเท่านั้นในเดือนกันยายน ปี 2022 หรือก็คงเป็น iPhone 14 Series ที่จะเปิดตัวในปีหน้าครับ ซึ่งจอมหลุดดังกล่าวได้แชร์ข้อมูลเอกสารที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายในช่วงเวลาที่เราอาจได้ใช้สมาร์ทโฟนไร้ถาดใส่ซิมครับ แม้ว่าในเอกสารจะไม่ได้ระบุถึง Apple หรือ iPhone เลยก็ตาม นอกจากนี้หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงคือผู้ให้บริการบางรายของสหรัฐ จะเริ่มให้ผู้ใช้งานได้เลือกว่า iPhone 13 ที่มีเฉพาะ eSIM เท่านั้นในช่วงไตรมาสที่ 2 ปี 2022 ท้ายที่สุดก็ต้องมารอดูกันครับว่าในปีหน้า iPhone จะมาแบบไร้ถาดซิมจริงๆ หรือไม่ ที่มา MacRumors รวมสุดยอดแอปสำหรับการถ่ายและตัดต่อวิดีโอบน iPhone ปัจจุบันหลายคนทั่วโลกได้หันมาใช้ iPhone เป็นกล้องหลักกันมากขึ้น เนื่องจากไม่ได้มีเพียงจุดเด่นที่คุณภาพฮาร์ดแวร์เท่านั้น แต่ยังมีแอปพลิเคชันดีๆ มากมายจาก App Store ที่ช่วยให้ภาพถ่ายออกมามีผลลัพธ์ที่แตกต่างไปในทิศทางที่ดีขึ้น และเชื่อว่าช่วงวันหยุดยาวสิ้นปีนี้ หลายคนคงจะนำ iPhone ไปใช้บันทึกความทรงจำระหว่างการท่องเที่ยว เราจึงได้รวบรวมแอปพลิเคชันที่ดีที่สุดสำหรับการถ่ายภาพและตัดต่อวิดีโอบน iPhone มานำเสนอ ส่วนจะมีแอปอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ Filmic Pro หากพูดถึงแอปพลิเคชันกล้องอันดับต้นๆสำหรับ iPhone ต้องมีชื่อของ Filmic Pro รวมอยู่ในนั้น เรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันอันดับหนึ่งสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการถ่ายวิดีโออย่างจริงจัง เนื่องจากสามารถควบคุมการตั้งค่ากล้องได้หลายแบบ ไม่ว่าจะปรับโฟกัส ความไวแสง ISO frame rate การเปิดรับแสง การซูม และอื่นๆ Filmic Pro ยังสามารถสลับโปรไฟล์สี โหมด HDR รูปแบบ ProRes และความละเอียดขณะที่ผู้ใช้งานระดับมืออาชีพ ก็สามารถเข้าถึงการควบคุมเส้นโค้งแกมมา ระบบป้องกันภาพสั่นไหว โหมดถ่ายภาพยนตร์ที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า downsampling และการ synchronize เสียง Filmic Pro ดาวน์โหลดได้จาก App Store วางจำหน่ายในราคา 349 บาท และสามารถซื้อฟีเจอร์ที่เพิ่มความพิเศษบางอย่างได้อีกภายในแอป แอปพลิเคชัน Double Take ถูกสร้างขึ้นโดยทีมงานที่อยู่เบื้องหลัง Filmic Pro โดยเน้นไปที่การถ่ายวิดีโอ โดยใช้กล้องของ iPhone 2 ตัวพร้อมกัน ผู้ใช้งานสามารถเลือกเลนส์2แบบเพื่อบันทึกวิดีโอพร้อมกันได้ ไม่ว่าจะรวมกล้องหน้ากับกล้องหลังตัวใดตัวหนึ่ง หรือใช้เลนส์ด้านหลัง 2 ตัวที่แตกต่างกัน และสามารถสร้างวิดีโอโดยใช้เลนส์หลายตัวพร้อมเอฟเฟกต์แยกหน้าจอ Double Take ดาวน์โหลดได้จาก App Store วางจำหน่ายในราคา 69 บาท แต่เหมาะสำหรับ iPhone 11 และรุ่นใหม่กว่า Carousel Camera มีผู้ใช้ iPhone หลายคนที่ชอบถ่ายวิดีโอในแนวตั้ง ซึ่งเหมาะสำหรับแพลตฟอร์มโซเชียล แต่ไม่เหมาะสำหรับคนดูบนทีวีหรือคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าใช้งาน Carousel Camera จะทำให้ได้วิดีโอในอัตราส่วนภาพที่เหมาะสม ไม่ว่าจะดูแนวตั้งหรือแนวนอน Carousel Camera จะถ่ายวิดีโอในอัตราส่วนแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส เหมาะสำหรับการเปิดดูบนหน้าจอมือถือ และสามารถหมุน iPhone ในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ ในระหว่างการถ่ายวิดีโอ โดยไม่มีแถบสีดำรบกวนอีกต่อไป อย่างไรก็ตามผู้ใช้งานสามารถ Export ไฟล์วิดีโอในอัตราส่วนอื่น ๆ ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น 16:9 หรือ 9:16 Carousel Camera ดาวน์โหลดได้จาก App Store โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่สามารถซื้อเวอร์ชัน Pro ได้ในราคา 35 บาท Focusrite แอปพลิเคชัน Focusrite ช่วยให้ iPhone รุ่นก่อนหน้า iPhone 13 สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Portrait ได้ โดยรวมข้อมูลความลึกจากกล้องด้านหลังของ iPhone เพื่อสร้างเอฟเฟกต์พื้นหลังเบลอในวิดีโอ อีกทั้งยังมีเครื่องมือสำหรับแก้ไขวิดีโอด้วยฟิลเตอร์ การปรับสี และเอฟเฟกต์อื่น ๆ นอกจากนี้เลนส์โฟกัสยังทำงานได้ดีขึ้นกับกล้อง TrueDepth และ LiDAR Scanner ใน iPhone 12 Pro และ iPad Pro รุ่นล่าสุด Focusrite ดาวน์โหลดได้จาก App Store โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่บางฟีเจอร์ต้องซื้อเพิ่มเติมภายในแอป Luma Fusion Luma Fusion เป็นที่รู้จักกันดีของนักตัดต่อมืออาชีพที่ทำงานบน iPad ในฐานะแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอที่มีเครื่องมือเกือบจะเทียบเท่ากับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ และยังมีเวอร์ชันสำหรับ iPhone ให้ใช้งานด้วย Luma Fusion ช่วยให้เจ้าของ iPhone สามารถแก้ไขวิดีโอจำนวนมาก รวมถึงเสียง รูปภาพ และชื่อแทร็ก มีตัวเลือกขั้นสูงสำหรับการปรับสี เอฟเฟกต์การครอบตัด ความเร็ว และสามารถตั้งค่าความละเอียดตัวแปลงสัญญาณ อัตราเฟรมก่อน Export ได้ Luma Fusion ดาวน์โหลดได้จาก App Store วางจำหน่ายในราคา 1,100 บาท และสามารถซื้อฟีเจอร์เพิ่มความพิเศษบางอย่างได้อีกภายในแอป iMovie Apple มีแอปพลิเคชันสำหรับตัดต่อวิดีโอที่ใช้งานง่าย และฟรีอยู่ นั่นคือ iMovie ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยบน Mac แต่ตอนนี้ก็สามารถใช้งานบนอุปกรณ์ iOS ได้เช่นกัน iMovie มาพร้อมอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายมาก เพื่อให้ทุกคนสามารถตัดต่อวิดีโอได้โดยตรงบน iPhone ผู้ใช้สามารถใช้ iMovie เพื่อครอบตัด ปรับความเร็ว และเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับวิดีโอ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกในการเพิ่มชื่อเพลง เอฟเฟกต์เสียง และแม้แต่การแก้ไขวิดีโอที่บันทึกด้วยโหมดภาพยนตร์บน iPhone 13 iMovie ดาวน์โหลดได้จาก App Store โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่บางฟีเจอร์รองรับเฉพาะการใช้งานบน iPhone และ iPad รุ่นล่าสุดเท่านั้น ที่มา 9to5Mac การรีเซ็ต iPhone มีกี่แบบ แต่ละแบบต่างกันอย่างไร ควรใช้ตอนไหน เมื่อพูดถึงการรีเซ็ต iPhone หลายคนอาจจะนึกถึงการล้างข้อมูลทั้งหมดในตัวเครื่อง แล้วคืนค่ากลับไปเป็นค่าเริ่มต้น แต่จริงๆ แล้วถ้าหากเข้าไปที่เมนูรีเซ็ต iPhone จะเห็นว่ามีให้เลือกถึง 5 แบบด้วยกัน แล้วแต่ละแบบแตกต่างกันอย่างไร ควรใช้ในสถานการณ์ไหน วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกัน แบบที่ 1 ล้างเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดจาก iPhone Erase All Content and Setting ในกรณีที่ต้องการลบข้อมูลทั้งหมดบน iPhone เครื่องเก่า เพื่อต้องการเปลี่ยนใช้ iPhone เครื่องใหม่ หรือขายเป็น iPhone มือ 2 จะต้องทำการรีเซ็ต iPhone ด้วยการลบข้อมูล และการตั้งค่าทั้งหมด ด้วยการเข้าไปที่ Setting General Transfer or Reset iPhone แล้วเลือก Erase All Content and Setting ซึ่งวิธีนี้ข้อมูลทั้งหมดที่มีจะถูกลบออกไปทั้งหมด ฉะนั้นควรทำการสำรองข้อมูลก่อนทุกครั้งก่อนจะทำการลบ แบบที่ 2 Reset การตั้งค่า Reset All Setting Reset การตั้งค่าทั้งหมดหมายถึงการตั้งค่าต่างๆ อย่างเช่น การตั้งค่าเครือข่าย พจนานุกรมแป้นพิมพ์ การจัดเรียงไอคอนที่หน้าจอโฮม การตั้งค่าตำแหน่งที่ตั้ง การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว และบัตร Apple Pay จะถูกรีเซ็ตกลับเป็นค่าเริ่มต้น ซึ่งการรีเซ็ตแบบนี้ข้อมูลในตัวเครื่องจะไม่ถูกลบออกไป แบบที่ 3 รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่าย Reset Network Setting การรีเซ็ตในแบบที่ 2 ควรใช้ตอนที่การเชื่อมต่อต่างๆ เกิดปัญหา เช่น เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth และเครือข่ายมือถือไม่ได้ แต่ถ้าหากเลือกรีเซ็ตแบบนี้ เครือข่ายที่เคยเชื่อมต่อไว้แล้ว จะต้องทำการเชื่อมต่อใหม่ทั้งหมด แบบที่ 4 รีเซ็ตตำแหน่งที่ตั้ง และความเป็นส่วนตัว Reset Location and Privacy แป้นพิมพ์บน iPhone จะมีแท็บคำหรืออีโมจิที่ใช้งานบ่อย โดยการรีเซ็ตพจนานุกรมแป้นพิมพ์ หมายถึงการรีเซ็ตในส่วนนี้ ซึ่งจะลบเฉพาะคำหรืออีโมจิเหล่านี้ออกไป แบบที่ 5 รีเซ็ตการจัดเรียงไอคอนที่หน้าโฮม Reset Home Screen Layout สำหรับคนที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานเป็นจำนวนมาก และรู้สึกไอคอนแอปที่อยู่บนหน้าโฮมไม่เป็นระเบียบ สามารถรีเซ็ตให้ไอคอนจัดเรียงเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ ได้ด้วยการเลือกรีเซ็ตแบบที่ 4 ซึ่งไอคอนแอปอื่นที่ไม่ได้มาจากโรงงาน จะถูกแสดงอยู่ในหน้าที่ 2 แทน แบบที่ 6 รีเซ็ตตำแหน่งที่ตั้งและความเป็นส่วนตัว รีเซ็ต Home Screen Layout แอปพลิเคชันต่างๆที่ดาวน์โหลดมาใช้งาน บางแอปจะมีการขออนุญาตเพื่อเข้าถึงตำแหน่งของเครื่อง ซึ่งบางทีผู้ใช้งานเองก็ไม่ทราบว่ามีแอปไหนบ้าง โดยวิธีรีเซ็ต iPhone ด้วยวิธีนี้ จะเป็นการล้างข้อมูลการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง และความเป็นส่วนตัวทุกแอป และเมื่อมีการเข้าใช้งานแอปนั้นอีกครั้ง ก็จะมีหน้าจอแจ้งเตือนถามใหม่ที่มา Apple และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ